อย่างรอยสิวเนี่ยมันจางไวมาก คือเลือกจะทานที่เป็นโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกที่มันผสานกันคือซินไบโอติกเนอะแต่ก่อนจะทานเป็นพวกโยเกิร์ตเป็นกิมจิแต่เราก็รู้แหละโอเค มันก็มีจุลินทรีย์ชนิดดีอยู่ในลำไส้เนาะแต่ด้วยการขับถ่ายมันไม่ได้ flow อะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันควบคุมจำนวนจุลินทรีย์ไม่ได้นะแล้วก็ด้วยผักหรือว่าพรีไบโอติกอะเราก็กินไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวก็รู้แล้วว่าโอเคตัวเนี้ยคือสำคัญจริงๆแล้วก็รู้เลยว่าในอนาคตอะมันจะเป็นตัวช่วยของคนที่ยังไม่ได้รู้ข้อมูลเรื่องสุขภาพอีกเยอะมากเลย เรียกได้ว่ามันเป็นแก่นของทุกอย่างเลยจริงๆนะไม่ว่าแต่ละคนจะมีสุขภาพร่างกายแบบไหนหรือว่ายังป่วยทรุดโทรมด้านใดอยู่นะคะ กลับมาแก้ที่ข้างในคือแบบระบบขับถ่าย แล้วก็มาเสริมภูมิคุ้มกันจากการแบบทานจุลินทรีย์โปรไบโอติกอันนี้คือ the best เลยจริงๆ ให้เวลากับมันในการทานเพื่อเติมจุลินทรีย์แล้วก็สะสมจุลินทรีย์ในร่างกายนะคะ ทุกคนจะแบบพบกับความมหัศจรรย์ใจในร่างกายที่มันเปลี่ยนไปจริงๆอย่างตัวเดียวก็คือชัดเจนเลยคือเหมือนแบบพอมาทานชุดคู่จะรู้สึกว่าการดูดซึมมันคือดีขึ้นจริงๆ คือรู้สึกว่าอย่างรอยสิวเนี่ยมันจางไวมาก มันจางเร็วกว่าเดิมอีก คือด้วยความที่ชุดคู่ก็จางเร็วแล้ว เวลาที่ทานคู่กันนะคะ แต่ว่าพอทานตัวโปรไบโอติกเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเร็วกว่าเดิม มันคือมันเคลียร์ทั้งระบบลำไส้เลย เคลียร์ระบบย่อยต่างๆ เลยชะล้างสารพิษต่างๆ สิ่งตกค้างต่างๆ มันเคลียร์ออกหมดเลยนะ แล้วก็มีจุลินทรีย์ชนิดที่สะสมอยู่ในนั้นอีก ก็มีอาหารของจุลินทรีย์อีก ก็กลายเป็นว่ามัน in and out ได้แบบเหมือนท่อตรงเลย